งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
นายสุขสันต์สมบัติไพบูลย์ ครูโรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2534 บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ณ โรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนวัดโพแดน อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ความภาคภูมิใจ ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต คติประจำใจ ความพยายามคือหนทางแห่งความสำเร็จ
ธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
นางประภาสมบัติไพบูลย์ ครูโรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2531 บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ณ โรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2551 ดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ความภาคภูมิใจ ได้ประกอบอาชีพครู ซึ่งเป็นอาชีพที่มีเกียรติในสังคม ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของลูกศิษย์ คติประจำใจ เต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม
นางอมรรัตน์ เกษรปัญโญ ครูโรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครั้งแรกวันที่ 1 สิงหาคม 2539 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านสุขสมบูรณ์ ตำบลกุดประทาย สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเดชอุดม สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2545 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนวัดบ้านท่านั่ง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดหอไกล อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่งให้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดหอไกล อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดหอไกล อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร พุทธศักราช 2556 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปี 2556 พุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ความภาคภูมิใจ รักและภูมิใจในอาชีพข้าราชการครู ที่เกิดมาเป็นข้าราชการของแผ่นดิน ได้มีส่วนร่วมและสนับสนุนในการพัฒนาการศึกษา ได้สอนให้ความรู้แก่เด็กๆ ได้อ่านออกเขียนได้ ปลูกฝังคุณธรรมความดี ความซื่อสัตย์ที่ดีงาม และได้เห็นเด็กๆส่วนใหญ่ ได้เติบโตมีความรู้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ คติในการทำงาน ให้คิดเสมอว่า เด็กคือลูกโรงเรียนคือบ้าน นางสายพินสุวรรณภพ ครูโรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา ประวัติการรับราชการ รับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2530 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านไทรงาม อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ 1 ธันวาคม 2540 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 โรงเรียนหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ 1 มีนาคม 2544 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนบ้านศรีศรัทธามิตรภาพที่ 176 อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร 1 ตุลาคม 2546 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 โรงเรียนศรีประสิทธิ์วิทยา อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ปัจจุบัน ตำแหน่งครูชำนาญการ ความภาคภูมิใจ รางวัลที่ได้รับ 1. ครูผู้ฝึกสอนการปั้นดินน้ำมันเหรียญเงินระดับประถมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปี 2550 ระดับภาคเหนือ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2550 ณ จังหวัดพิษณุโลก 2. ครูผู้ฝึกสอนการแข่งขันฉีกตัดปะระดับประถมวัย ระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 59 ปี 2552 3. ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ปีพุทธศักราช 2551 4. ได้รางวัล 100,000 ครูดี ปีพุทธศักราช 2556 คติประจำใจ พอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้ นางวิไลเอี้ยงลี่ ครูโรงเรียนวัดลำประดาใต้ ประวัติการรับราชการ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2531 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านคำแก้ว อำเภอชานุมาน จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันขึ้นกับจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 16 มิถุนายน 2534 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนวัดลำประดากลาง วันที่ 5 พฤศจิกายน 2545 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนวัดลำประดาใต้ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ ความภาคภูมิใจ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู ได้อบรมสั่งสอนศิษย์จนประสบความสำเร็จ คติในการทำงาน ปล่อยวางกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ และพอใจในสิ่งที่ได้รับ
จะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย